สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ จากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชม ฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับเราขอนำเสนอเหรียญอภินันทนาการที่ระลึกคามิโอกาญจนาภิเษกปี 2539 เป็นเนื้อทองคำครับ ขัดเงา 99% หนัก 11 กรัม ผลิตน้อยมากครับ แค่ 500 เหรียญ ผลิตที่โรงกษาปณ์ประเทศเยอรมนี สวยมากหายาก พร้อมกล่องเดิม 22,500 บาท จัดสร้างโดยมูลนิธินะครับ ในพระบรม มูลนิธิกตเวทีในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับคณะกรรมการนิทรรศการเหรียญที่ระลึก รับพระบรมราชอนุญาตจัดเหรียญที่ระลึกคามิโอขึ้น เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงครองราชย์ครบ 50 ปีนะครับ ผลิตน้อยจึงหายากมาก เรามาดูภาพกันครับเพื่อนๆ ผมอยากให้เพื่อนๆดูภาพกันนะครับ ขาย 20,000 กว่า ให้เวลาเพื่อนๆ 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูในมือถือเองนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นรายละเอียดนะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพครับ และเอาส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆมาให้เพื่อนก็ได้ เพื่อนๆก็จะมีแบบภาพสมจริงมันวาวสวยๆ 1 2 3 กดหยุดครับเพื่อนๆ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพเลยครับ เอาไปขยายดูเองได้นะ หรือส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูป 1 2 3 กดหยุดครับเพื่อนๆ แคปภาพเลยครับ เป็นไงครับสวยไหม ต่อครับ 1 2 3 กดหยุดเลยครับเพื่อนๆ แคปภาพ นะครับ จะดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้กดหยุดเลยครับ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ ปิดไฟในห้องนอน ให้มืด ภาพของเหรียญที่เป็นทองคำเนี่ย แล้วมันมีน้ำหนักเนี่ย วางบนมือเรา บวกกับน้ำหนักของมือถือ มันทำให้ภาพเหรียญดูมีน้ำหนักสมจริงยิ่งขึ้นครับเพื่อนๆ แล้วเรายังสามารถ มีความรู้สึกว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญของเราจริงๆ เป็นเหรียญทองคำของเรา มันมีน้ำหนักบนฝ่ามือ เราสามารถพลิกเหรียญซ้ายพลิกเหรียญขวานะครับ พลิกซ้ายพลิกขวาดูรายละเอียดของเหรียญได้นะครับ เราควบคุมมันได้บังคับมันได้ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆนะครับ กับ เขาเรียกว่าภาพถ่ายศิลปะนะครับ เป็นศิลปะภาพถ่ายเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ ดูรายละเอียดครับเพื่อนๆ เห็นไหม สวยไหมครับ เราพลิกได้ซ้ายพลิกซ้ายพลิกขวาเราควบคุมเหรียญได้ มันเหมือนเหรียญมันวางบนมือเราจริงๆ เหมือนเหรียญมันเป็นเหรียญของเราอ่ะ มันภาพมันชัดจนสมจริงมากนะครับ ผมถึงบอกว่ามันสุดยอดมาก แล้วถ้าเพื่อนๆเห็นรายละเอียดไม่ชัดนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆขยายได้ครับ ขยายให้สุดๆเลยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นรายละเอียดครบเลยครับ เส้นผม เงา ตา เครื่องราดบ่า คอไหล่ ครบเลยนะครับ ต่อครับเพื่อนๆ ผมจะลูดมาตรงนี้ครับ เป็นไงครับ รายละเอียดครบไหม สุดยอดนะครับ 5 วินาที ถ้าอยากดูนานก็กดหยุดดูเองนะครับ ผมก็จะเลื่อนแล้วนะครับ ดูครับเพื่อนๆสวยไหม ขยายให้ดูครับ ขยายให้ดูเต็มจอ เอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ เป็นไงครับ กดหยุดดูเองครับ ถ้าอยากดูนานๆ ผมขยายต่อนะครับ ขยายจนสุดเลยทีนี้ ตัวหนังสือภาพช้าง เขาเรียกว่าพ่นทรายนะครับ พ่นทรายสีทองคำนะครับ พ่นที่ตัวหนังสือแล้วก็เป็นทองคำขัดเงาเนาะ พื้นจะวาวเหมือนกระจก เป็นไงครับเพื่อนๆ สวยไหม ครบ 5 วิก็จะเลื่อนนะครับ ไป ครบ 5 วิก็จะเลื่อนนะครับ สวยไหมครับ มาครับเพื่อนๆ มาดูครับ เหรียญแรกครับ ขยายให้เต็มจอครับ ทำไมเหรียญมันถึงดูมีออร่า เพราะว่ามันก็เหมือนกับแสงจากมือถือเนี่ยมันส่องออกมาทำให้ภาพของเหรียญเนี่ยดูสว่างสดใสมีออร่า เหมือนภาพดาราครับที่อยู่บนป้ายโฆษณาแล้วมีหลอดไฟอยู่ข้างหลังอ่ะ พอแสงหลอดไฟส่องปั๊บหน้าดารากับเสื้อผ้าดารามันก็สีสันมันจะสดใสขึ้นไง เพราะมันเป็นสีที่มันสว่างออกมา เสื้อผ้าเขียวก็เขียวสดเลย น้ำเงินก็น้ำเงินสดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ ทีนี้เพื่อนๆลองดูครับ ผมจะขยายให้ดูชัดๆอีกรอบครับ เห็นไหมครับ ทั้งภาพแสงสีนะครับ ของเหรียญน่ะ ที่มันเป็นแสงออกมาจากมือถือ มันทำให้ภาพเนี้ยมันมีแสงเข้าตาเรา จึงสวยแล้วก็ชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีกครับ ส่องกล้องเองก็ยังไม่เห็นเต็มเหรียญขนาดนี้ต้องส่องทีละส่วน แต่อันนี้เห็นเต็มเหรียญเลยนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้เราก็ต้องเตรียมตัวไปหาเหรียญใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูกันอีก 22,500 บาทเหรียญนี้ วันนี้จบกันที่เหรียญนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชม แล้วผมจะหาเหรียญแปลกๆมาให้เพื่อนๆชมกันอีกอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ สำหรับวันนี้ครับ ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่เหรียญหน้านะครับ เพื่อนๆ จะเป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันเนาะ 22,500 บาท ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับ หนัก 11 กรัม จำนวนผลิตแค่ 500 เหรียญ เดี๋ยวผมจะหาเหรียญแปลกๆให้เพื่อนๆชมกันอีกนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ